สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติใหม่ของ iOS สิบห้าจุดสอง ที่ผู้ใช้จำนวนมากรอคอยกันมานาน และจะเปลี่ยนมุมมองในการใช้งานแอปไปตลอดกาล ให้เราเห็นว่าแอปต่างๆที่เราติดตั้งในเครื่องนั้น เข้าถึงข้อมูลอะไรในเครื่องได้บ้าง เชื่อมต่อกับเว็บอะไร โดเมนอะไร มีกิจกรรมอะไร จากนี้ไปเราสามารถเช็ค เราสามารถตรวจสอบได้หมดเลยครับ แอปต่างๆ จะมาเล่นซ่อนแอบกับเราไม่ได้อีกแล้ว เพราะเราสามารถเช็คได้ง่ายๆ ด้วยคุณสมบัติ รายงานความเป็นส่วนตัวของแอป ที่เพื่อนๆสามารถเปิดเข้าถึงได้ง่ายๆ โดยในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด จะเห็นคำสั่ง รายงานความเป็นส่วนตัวของแอป เมื่อแตะเลือกจะเห็นข้อความอธิบายการทำงานให้ทราบว่า รายงานความเป็นส่วนตัวของแอป จะแสดงว่าแอปใช้สิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลของคุณบ่อยครั้งแค่ไหน เช่น ตำแหน่งที่ตั้งหรือไมโครโฟนของคุณ นอกจากนี้ยังแยกรายละเอียดย่อยออกเป็นกิจกรรมของเครือข่ายของแต่ละแอป กิจกรรมเครือข่ายของเว็บไซต์ และโดเมนที่ติดต่อบ่อยมากที่สุดด้วย ถ้าต้องการเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบได้ ให้เพื่อนๆ แตะเปิดใช้รายงานความเป็นส่วนตัวของแอป จากนี้ไปเมื่อเพื่อนๆใช้งานแอปต่างๆ ระบบจะทำการตรวจสอบและบันทึกข้อมูลให้ทราบ และแสดงขึ้นมาในหน้าจอนี้เลยครับ หลังจากที่เปิดใช้งานคุณสมบัติใหม่ล่าสุดนี้ แล้วไปเปิดใช้งานแอปต่างๆ เราไปดูผลลัพธ์จากข้อมูลที่ได้กันเลยครับ โดยเมื่อเรากลับมาที่หน้าจอนี้อีกครั้ง เพื่อนๆจะเห็นข้อมูลกิจกรรมเบื้องหลังของแอป โดยแยกย่อยเป็นหัวข้อ เริ่มต้นที่การเข้าถึงข้อมูลและเซ็นเซอร์ แสดงรายชื่อแอปให้ทราบ เมื่อแตะดูแต่ละรายการก็จะบอกให้ทราบว่าแอปนั้นๆ เข้าถึงข้อมูลอะไรในเครื่องของเราได้บ้างครับ เช่น ข้อมูลรูปภาพ ข้อมูลรายชื่อ ตำแหน่งที่ตั้ง หรือข้อมูลต่างๆ และยังสามารถแตะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยครับ ว่าเข้าถึงข้อมูลของเราในเวลาอะไรอีกด้วย เยี่ยมมากๆเลยครับ ถัดมาหัวข้อกิจกรรมเครือข่ายของแอป บอกให้รู้ว่ามีแอปอะไรเข้าถึงเครือข่ายบ้าง และเมื่อแตะเปิดดูก็จะบอกข้อมูลต่างๆเพียบเลยครับ เช่นแอปนี้เป็นของใคร ตัวแอปมีการติดต่อโดเมนอะไรบ้าง เรียกว่าเห็นการทำงานเบื้องหลังของแอปหมดเลยครับ ถัดมากิจกรรมเครือข่ายของเว็บไซต์ แสดงข้อมูลโดเมนที่เว็บไซต์ทำการติดต่อครับ เพื่อนๆสามารถเช็คได้ว่าเว็บไซต์ต่างๆที่เราเปิดเข้าไปนั้น มีการติดต่อกับโดเมนอะไรบ้าง และแอปอะไรที่เราใช้ในการดูเว็บนี้ ดูไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ เวลาอะไร สามารถดูได้หมดเลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่หน้าจอหลักในการแสดงข้อมูล ด้านล่างแสดงข้อมูลหัวข้อโดเมนที่ติดต่อมากที่สุด ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดดูได้ว่ามีโดเมนอะไร และแอปอะไรที่ทำการติดต่อ ซึ่งตามปกติถ้าแอปนั้นๆติดต่อโดเมนของตัวเอง เช่นแอปในการช้อปปิ้งต่างๆออนไลน์ ถือว่ามีการทำงานปกตินะครับ แต่ถ้าบางแอปมีการเข้าถึงโดเมนแปลกๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงาน เราอาจจำเป็นต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับ ว่ามีการเอาข้อมูลของเราไปขาย หรือมีการเก็บข้อมูลของเราไปใช้ในกิจกรรมอะไรแปลกๆหรือเปล่า คุณสมบัติรายงานความเป็นส่วนตัวของแอปใน iOS สิบห้าจุดสอง ใหม่ล่าสุดนี้มีประโยชน์มากๆเลยครับทำให้เราสามารถตรวจสอบกิจกรรมต่างๆในการทำงานของแอปที่เราติดตั้งได้อย่างละเอียดและครบครัน ในภายหลังถ้าไม่ต้องการใช้งานคุณสมบัตินี้ก็สามารถปิดได้ง่ายๆครับ ด้วยการเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะปิดใช้รายงานความเป็นส่วนตัวของแอป ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะตกลงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพื่อนๆที่สนใจคุณสมบัตินี้สามารถไปเปิดการใช้งานและตรวจสอบกิจกรรมของแอปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ